ถ้ามีใครกำลังจับคอของตัวเองมันอาจจะเป็นการกระทำด้วยสัญชาตญาณเพื่อป้องกันตัว เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขารู้สึกอึดอัดอยู่ การแตะจมูกเป็นสัญญาณว่าคู่สนทนากำลังโกหก นี่เป็นการเช็คดูแน่ๆว่าจมูกยาวขึ้นแบบพินอคคิโอหรือเปล่า การแคะจมูกหมายความว่าพวกเขามีขี้มูก และมันทำให้เขารำคาญ โอเค ฉันเพิ่มเรื่องนี้ขึ้นมาเองแหละ แต่มันก็จริงนะ การซ่อนมือระหว่างสนทนาเหมือนกับการแอบซ่อนบางอย่างไว้ที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้ มีใครกำลังใช้มือเสยผมหรือเปล่า <laughs> เขากำลังจีบคุณอยู่แล้วก็รู้สึกปลอดโปร่งสบายใจที่ได้อยู่ใกล้คุณไง การเอามือเล่นจับผมไว้เนี่ยไม่ค่อยดีหรอกนะ มันอาจเป็นการหาอะไรทำระหว่างที่บทสนทนาหยุดไปหรือเป็นการทำให้สงบลง การหยิบเส้นผมในจินตนาการออกจากเสื้อเหมือนกำจัดอะไรบางอย่างนั้น มีบางคนไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่คุณพูด แต่เลือกที่จะไม่บอกคุณตรงๆ เพราะกลัวจะทำให้คุณขุ่นเคืองใจน่ะ การเคาะนิ้วบนโต๊ะเป็นสัญชาตญาณในการพยายามทำให้ตัวเองยุ่งกับบางอย่างเมื่อรู้สึกร้อนใจหรือหงุดหงิด การถูมือเป็นสัญญาณเชิงบวกเหมือนกับการพูดว่า หวังว่าพวกเราจะได้ผลประโยชน์จากกันและกันนะ การกอดอกเป็นวิธีการป้องกันตัวของคนเราในการปกป้องตัวเองจากสิ่งต่างๆ และคนที่พวกเขากำลังพูดด้วย คุณต้องทำให้พวกเขากลัวมากแน่ๆ ถ้าพวกเขาไขว้มือไปด้านหลังมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ความโกรธได้เปลี่ยนเป็นความใจเย็นและไม่มีอะไรที่พวกเขาต้องกลัวแล้ว ถ้ามีคนจับมือและข้อมือของคุณด้วยมือทั้งสองข้าง พวกเขากำลังแสดงให้คุณเห็นว่าพวกเขานั้นเชื่อใจได้ ถ้ามีบางคนเอาฝ่ามือมาไว้บนมือคุณ เขากำลังแสดงความเห็นอกเห็นใจ แต่ว่าต้องทำแต่แรกเลยนะ ถ้าพวกคุณกำลังจับมือกันอยู่ และเขาตัดสินใจนำมือมาวางบนมือคุณ นั่นเป็นวิธีในการแสดงให้เห็นว่าใครเป็นเจ้านายล่ะ การจับมือใครบางคนจากระดับต่ำก็เหมือนการบอกว่าคุณอยู่กับเขาเสมอ ในกรณีที่มีคนก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของคุณและสัมผัสข้อศอก ปลายแขนหรืออวัยวะต่างๆเป็นครั้งคราว ในขณะจับมือ นั่นเป็นสัญญาณว่าพวกเขาต้องการเป็นเพื่อนกับคุณมากๆ คุณสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะทำยังไงต่อ พูดถึงเรื่องการจับมือเคยสังเกตไหมว่าปกติคุณทำแบบไหน คอมเมนต์ให้ฉันรู้บ้างสิ คุณกำลังคุยกับใครบางคนแล้วอยู่ๆพวกเขาก็เอนมาหาคุณ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมาก โดยเฉพาะถ้าเขาเปิดแขนออกและแบมือ นั่นเป็นสัญชาตญาณในการพยายามสร้างความสัมพันธ์กับคุณ ถ้าพวกเขาเอนตัวออกห่างมันตรงกันข้ามเลย พวกเขาไม่อยากใกล้ชิดและสร้างความสัมพันธ์กับคุณ ถ้าทำแบบนี้ขณะนั่งอยู่ หมายถึงว่าบทสนทนาทั้งน่าเบื่อ และพวกเขารู้สึกอึดอัดกับคุณ มันมักจะมาพร้อมๆกันเลยล่ะ อยากหนีไปไหม ถ้าพวกเขายืนตรงอกผายไหล่ผึ่งอย่างมั่นใจ ท่าทางที่แสดงอำนาจเนี่ยเป็นวิธีที่บอกว่าฉันเป็นเจ้านายคุณ นี่เป็นการใช้พื้นที่ให้มากที่สุด เพื่อแสดงความสำคัญของตัวเอง การงอตัวนั้นตรงกันข้ามเลย คุณกลัวที่จะใช้พื้นที่มากเกินไป เพราะคุณไม่มั่นใจในบทบาทของคุณในการสนทนา ขอแนะนำนะ อย่ายืนงอตัว คนที่มีบุคลิกดีเป็นที่ชื่นชอบ จะถูกเลื่อนขั้นได้บ่อยกว่า พยายามฟังและจดจำน้ำเสียงปกติของผู้คนให้ดี จากนั้นเปรียบเทียบกับเสียงที่พวกเขาพูดกับคุณ ถ้าพวกเขาชอบคุณน้ำเสียงจะสูง ขึ้น
It will be a pitch higher if they like you.
ใส่ใจกับคำพูดที่แสดงการกระทำในคำพูดของคนอื่นให้มากที่สุด บางคนจะพูดว่าฉันตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง และบางคนอาจบอกว่าพวกเขาทำมันแล้ว ซึ่งมันแตกต่างกันมาก แล้วตอนนี้คุณรู้แล้วว่าใครที่จริงจังกับความคิดและการกระทำของพวกเขามากกว่า เมื่อผู้คนหัวเราะพวกเขาจะจับจ้องไปที่คนที่พวกเขาชอบมากที่สุดในกลุ่ม เราอยากมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกันกับคนที่เราชอบโดยสัญชาตญาณและอยากให้พวกเขาชื่นชมเราด้วย ถ้ามีคนหลับตาเวลาคุยกับคุณนั่นไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่อยากเห็นคุณนะ บ่อยครั้งที่มันหมายถึงคนคนนี้กำลังใช้สมาธิอย่างหนัก และอยากพูดอะไรบางอย่างที่สำคัญจริงๆ ดังนั้นมันจึงเป็นเพียงสัญญาณที่คุณต้องสังเกตให้ดี การลูบคางเป็นวิธีการพูดว่าฉันกำลังครุ่นคิดและกำลังจะตัดขาดจากความเป็นจริง ถ้าใครเริ่มปัดเสื้อผ้าแม้จะไม่มีสิ่งสกปรกหรือฝุ่นปรากฏอยู่ก็ตาม พวกเขาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่พวกเขายังไม่แน่ใจว่าอยากแสดงความคิดเห็นของตนออกมาหรือเปล่า การลูบคิ้วหรือหน้าผากเป็นวิธีหนึ่งที่จะหลบตาและรวบรวมความคิดของคุณ และอาจแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจและการคิดถึงสิ่งอื่นนั้นค่อนข้างรบกวนจิตใจอย่างมาก พยายามควบคุมรูม่านตาหรอ คุณทำไม่ได้หรอก บางครั้งคุณครูก็ทำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ตัวอย่างเช่น ม่านตาจะขยายออกเมื่อผู้คนเห็นคนที่พวกเขาชอบ สัญญาณเตือนหนึ่งที่บอกว่าคุณอาจจะไม่ได้รับเสียงปรบมือก็คือเมื่อผู้คนหรี่ตาในขณะที่รับฟังคุณ การหรี่ตาเป็นสัญญาณที่บอกว่าพวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินและมีคำถามมากมายเกี่ยวกับสิ่งนั้น ถ้าคุณต้องการดึงดูดความสนใจของใครบางคนด้วยการมองแบบที่คุณฝึกพิเศษมาเป็นอย่างดี อย่าเพิ่งเสียหน้าไปล่ะ ถ้าพวกเขาไม่สนใจ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้องพยายามถึง3ครั้งก่อนที่คนอื่นจะสามารถเข้าใจสัญญาณที่คุณส่งไปให้ คุณจะอ่านใจคนได้จริงๆ ถ้าคุณสังเกตทิศทางที่ผู้คนมองเมื่อกำลังใช้ความคิด ถ้าพวกเขามองลงไปทางซ้าย นั่นหมายความว่าพวกเขากำลังพูดคุยกับตัวเองอยู่ภายในใจ และตัดสินใจบางอย่าง ในทำนองเดียวกัน ผู้คนจะมองลงไปทางขวาเมื่อพวกเขาพยายามจดจำบางสิ่งหรือใช้จินตนาการ วันนี้ฉันสอบผ่านแล้ว และวันนี้ฉันสอบผ่านอีกแล้ว ต่างกันเล็กน้อย แต่ให้ลองสังเกตดู คำหนึ่งคำมีความหมายมากกว่านั้น คำว่าอีกแล้วเนี่ยสื่อความหมายว่าคนคนนั้นอยากแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความเก่งในเรื่องอะไรบ้าง หรือไม่ก็กำลังอวดตัวเองอยู่ อยากให้ใครสักคนใจดีกับคุณใช่ไหม เลิกคิ้วของคุณขึ้นสิ มันแสดงว่าในตอนนี้คุณกำลังอ่อนไหวและต้องการการป้องกันและผู้คนจะตอบสนองตามนั้น ผู้คนจะเลียนแบบท่าทางของคุณถ้าพวกเขาชอบคุณและอยากให้คุณชอบพวกเขากลับ ให้ลองทำท่าที่มีเอกลักษณ์และใช้ท่าทางระหว่างการสนทนา ถ้าพวกเขาเลียนแบบคุณ คุณก็มาถูกทางแล้วล่ะ ช่วงที่ฉันอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยครูมักจะถามนักเรียนว่ามีใครมีคำถามไหม และหลังจากความเงียบที่น่าอึดอัด ครูก็จะน่าเสียไปเลย หลังจากนั้นมันคงยากมากที่จะได้ยินคำว่าได้จากคุณครู การถามคำถามและข้อเสนอแนะ เป็นวิธีที่ดีในการแสดงความสนใจของคุณ มันเป็นการให้เกียรติกับทั้งเรื่องที่กำลังพูดถึงและครูที่คุณคุยด้วย โดยวิธีนี้คุณจะทำให้คนอื่นรู้สึกสำคัญและเป็นที่เคารพ ท้ายที่สุดใครๆก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น หลีกเลี่ยงการโอดครวญเกี่ยวกับปัญหาของคุณ ไม่มีใครชอบแบบนั้น และทำให้การสนทนาเป็นไปในเชิงบวกและสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม แต่ผู้คนก็มักจะสร้างความประทับใจครั้งแรกจากสิ่งที่เข้าถึงได้มากที่สุด นั่นก็คือวิธีการแต่งตัวของคุณ เลือกสไตล์การแต่งตัวที่เหมาะสมกับการสนทนา แต่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคุณในชุดสูทรู้ไหม อย่ากดดันมากเกินไปในเรื่องการจูงใจ มันอาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เครียด เมื่อคุณเปิดโอกาสให้เขาเลือก คุณควรแสดงความเคารพและความเต็มใจที่จะไม่ทำให้คนอื่นลำบากใจ แม้ว่าไม่ได้มีใครขออะไรจากคุณจงพยักหน้าชื่นชมพวกเขา ให้ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆก็เป็นสิ่งที่ดี เมื่อคุณเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่มีความรู้บุญคุณ ชื่อเสียงที่ดีก็ไม่หนีไปไหนแล้ว เริ่มต้นด้วยการสบตา อย่ากลัวที่จะมองใครตรงๆเวลาต้องการขออะไรบางอย่าง คุณแค่แสดงให้เห็นว่าคุณจริงใจต่อพวกเขา และผู้คนก็มักจะชอบแบบนี้ คนเราจะรู้สึกไม่ไว้วางใจกับคนที่หลบสายตาจากพวกเขา ถึงแม้จะเป็นการคุยกับคนไม่รู้จัก แต่จำไว้ว่าคุณต้องสังเกตสีตาของพวกเขาก่อน นั่นคือเหตุผลในการที่ทำให้เราได้สบตาแล้วก็ให้ความรู้สึกชื่นชม ค้นหาสิ่งที่คุณทั้งคู่มีร่วมกัน บางทีคุณอาจมีงานอดิเรกที่คล้ายกัน หรือว่าปัญหาในชีวิตประจำวันเหมือนกันก็ได้ หรือคุณทั้งคู่อาจจะเป็นแฟนหนังสือการ์ตูน หรือจะเป็นอะไรก็ได้ บอกคนคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ แล้วก็สร้างข้อโต้แย้งของคุณตามประเด็นเหล่านี้ แสดงความเห็นด้านบวก และอย่าเจาะลึกเข้าไปในส่วนของปัญหามากเกินไป อย่ากอดอก และอย่ากอดจนแน่นเกินไปล่ะ มันเป็นท่าทางการปฏิเสธที่แสดงให้เห็นว่าการสนทนาเนี้ยเป็นสิ่งที่สร้างความรำคาญให้กับคุณ ส่วนใหญ่คุณจะเห็นคนอื่นเลียนแบบท่านี้ทันที และจากจุดนี้การสนทนาของคุณอาจจะไม่ได้ผลเลย เคล็ดลับอีกอย่างคือการเลียนแบบท่าทางของคนที่คุณกำลังคุยด้วย ท่านี้จะช่วยสร้างมิตรภาพให้กับทุกคน เป็นความจริงนะที่ว่าคนเราชอบได้ยินชื่อของตัวเองดังๆ การเรียกชื่อใครสักคนในการสนทนาเป็นจุดสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือ
เมื่อคุณได้พบใครบางคนเป็นครั้งแรก พยายามจำชื่อของพวกเขา และใช้ในบทสนทนาที่ตามมา สิ่งที่คนเราชอบที่สุดคือเสียงเรียกชื่อของพวกเขา มันอาจจะยาก แต่นี่จะออกมาดูสง่างามและรอบคอบ คุณอาจจะสังเกตได้ว่าพนักงานขายรถจะใช้เทคนิคนี้กันเยอะ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครก็ตาม แล้วเขายิ้มให้ ให้คุณมองหารอยย่นรอบดวงตาของพวกเขา ถ้าพวกเขาแกล้งยิ้ม มันจะไม่มีรอยย่นตรงนั้น เหมือนกันกับเวลาที่คุณอยากจะรู้ว่าเพื่อนของคุณขำกับมุกตลกของคุณจริงหรือเปล่า ถ้าพวกเขาหัวเราะจากใจจริง มันจะมีรอยย่นอยู่รอบดวงตา ทำไมพวกเขาก็แค่แกล้งหัวเราะเฉยๆการเคี้ยวหมากฝรั่งทำให้คุณเหมือนกำลังพัวพันกับอะไรสักอย่างอยู่ และมันหลอกสมองของคุณให้รู้สึกสบายใจ สมองของคุณจะส่งข้อความเช่น พวกเราไม่เป็นอะไรหรอก เพราะหากอยู่ในอันตรายจริงๆ เราก็คงวิ่งไปแล้ว บวกกับคุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ในขณะที่เคี้ยวหมากฝรั่งไปด้วย มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่ควรรู้ของคนวัยทำงานเลย คุณเคยทำอะไรยุ่งเหยิงที่ทำงาน และรู้ตัวว่าคุณจะโดนเรียกตัวในการประชุมรอบหน้าหรือเปล่า ให้นั่งถัดจากหัวหน้าคุณ หรือเพื่อนร่วมงานที่โกรธคุณ ความใกล้ชิดทางร่างกายจะทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ และลดโอกาสที่พวกเขาจะตะโกนใส่คุณ หรือสร้างความบาดหมางขึ้น เทคนิคนี้ใช้ได้ดีในเดทแรก หรือในสถานการณ์การทำงาน มีคำกล่าวที่ว่าผู้คนจะจดจำตอนเริ่มต้นและตอนสุดท้ายของบางอย่าง เช่น เดท สัมภาษณ์ ประชุม พูดให้เห็นภาพก็คือ ลองเข้าไปสัมภาษณ์เป็นคนแรก หรือคนสุดท้าย เป็นคนแรกหรือคนสุดท้ายที่ present งาน วางแผนออกเดทในตอนเช้าหรือตอนเย็นของวันนั้น หลังจากนั้นจะต้องมีสายเข้ามาหาคุณแน่ๆนี่คือโบนัส ทำให้แน่ใจว่ามือของคุณนั้นอุ่น เมื่อคุณจับมือกับคนที่มีโอกาสจะเป็นหัวหน้าคุณในอนาคต มือที่อบอุ่นจะสร้างความประทับใจว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น อ่อนโยนและเปิดเผย มันจะทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจด้วย